เดินออกจาก วัด
ไหน
ดีแล้วเพราะว่าผมถามว่า
ไอ้สองปันสองปันห้าเที่ยว
ใจใจมือล้วนๆเลยเหมือนใจฝีมืออย่างเดียวเลยเหมือนกันครับ
เข้าพอดีเข้าไปสามหมื่นห้า
มือนั่นแหละ
แล้วมันนั่นลูก เออตายไปแล้ว
แล้วก็เรียกย่านั่นเหรอย่าเหรอนอกไปเฮียงย่าเหรอ
เนี่ยการเนี่ยล่อเนี่ยมันจริงง่ายด้วยหันในเฟซหลายวันแล้วนะ
โอ้นัก
อาชีพอาชีพทำล้อนี่ทำมากี่ปีแล้วครับตา
หลายปีแล้วครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่อายุแต่ใดครับ
ผ่าตัดหัวใจกำลังได้
พักแต่ไอ้ไอ้จวบสีมันอ่ะ
เจ็ดเดือนเนี่ยกะที่เป็นลมอาจารย์
ปสี่เลยตั้งแต่
อืม
เส้นเลือดหัวใจตีบ
ปสี่มันเลยเหมือนกันครับ
อืม
อ๋อ แล้วก็เขาใจเวลากี่วันครับในในการทำล่อล่อล่อหนึ่งเนี่ย
คุณที่ที่ลูกเราเป็นตายไปเนาะ
สองติดอ่ะ
ผสมเก้า
อ๋อประมาณสองอาทิตย์
อืม
เก็บหลายเนาะ ดอกนักดิ
มันต้องแก้ขนเนาะ
ไม่ไม่ไม่เอาอ่ะมันน่ะ
แต่แต่แต่มันเหมือนมีทางแค่นี้เนาะ นะ
เอาเลยว่าครับ
เออเนี่ยล่อเนี่ย
ล่อสีของเนี่ยมันสองลำแล้วเนี่ยลำปางก็จะหาย
เนี่ยสี่
ตอนย่างใต้ย่างทางใต้ ต่อไปใต้เนี่ย
ตอนนี้ก็ประกอบล้อเกวียน ไปบางส่วนละ
สูงให้ความสนใจ เป็นเน้นย้ำ ทุก และมอบหมายมี ร้อยเวรมีสองศูนย์สองศูนย์หนึ่ง เวรประชาสัมพันธ์ ห้าครั้งต่อหนึ่งวัน
เอานี่เจ๊เข้าไม่เอาเนาะ
ส่วนพนักงานสอบสวนวันหยุดราชการเสาร์อาทิตย์ ห้าครั้งต่อหนึ่งวัน เน้นย้ำแจ้งผลลงกลุ่มไลน์ของ
อยู่ซ้อนนี่ก็
วันหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ล็อกเลย
ต่อหนึ่งวัน
ล็อกเขาวิธีการ
ตอกลงไปตอกลงไป
เจ๊เข้าไม่เอาไหมก็ครับ
เข้าไม่เอา
สองครั้งต่อหนึ่ง
มันก็อยู่เบรกเลยอยู่ตัวของมัน
ตกอีแต่หนเนาะ
โอ้โห
เออเออ
นะ
หาเบอร์ศูนย์แปดห้าศูนย์สี่หนึ่งศูนย์สองสามหนึ่งครับคุณก่อนครับของซ้อยครับ หรือเป็ดครับ ติดต่อหานมาได้เลยครับ มาเลยเบอร์ตรงนะครับ
ก็ถ้าว่ามี ความต้องการนี่ก็จะทำให้ได้อยู่
ได้ครับ
ใช้เวลาหมื่นก็ครับ
ประมาณ เดือนหนึ่งครับเอาเดือนนะครับเนาะว่ากันง่ายๆเอาเดือนเนาะ
อืม
จะต้มตกแต่งอย่างเนาะ ฮัด โบ้อย่างเนาะมันต้องเป็นงานละเอียดเนาะครับเนาะ เป็นงานละเอียดครับ ต้องทำให้เขาดีอ่ะมันคือเขาได้ตีอะครับเนาะ
อันนี้ไปต่างจังหวัด
ไปจังหวัด ลำปางอำเภอเหิน วัดฮอบ ห้อมวัดฮอบแรดรอบรอบแรด ประมาณสามสิบปีครับ แล้วก็ทำล่อเล็กครับล่อเล็กทำล่อน้อยๆ ทรงเขาครับ นี่สามสิบปีกำลังมามาล้ำทำล้ำแรกครับ ครับ
อันนี้ตามที่เราเคยเนี่ยทุกอย่างเลยแม่นก็ครับ
ครับผม
ตั้งแต่ เนี่ยตีนล้อตีหยังแม่นหมดแม่นก็ครับ
แม่นหมดครับติดล่อเขียนดุ้มมานะครับตอนครับ
อืม
จนประกอบอูจนจบ ขึ้นโอคีโอ ใส่ลงแอกอย่างจบครับ
ในรอบ สาม
สามสิบกว่าปีครับ
สามสิบกว่าปี
ครับ
อันนี้ไม่ไม่ซักถึงหมดแม่นก็ครับ
ไม่ซักหมดครับ ดุ้มนี่ได้ มาดูครับ
อืม
ส่วนประกอบ
ตอนนี้มีกี่คนครับที่ว่ายังมีอาชีพเนี่ยล้ออยู่ของบ้านตาล้อนี่
อ่าหันหันดูกับบ้านผมก็เหลือลูกปีผมคนเดียวเลยครับนี่หลันบุญเนี่ยครับลุงหลันบุญเนี่ยครับ นี่ย่าอยู่ในตลอดนะครับ แต่ลุงบุญคนเดียวครับ
คนสุดท้ายแล้วนะ
คือพ่อแต่คนเดียวเลยครับ คนอื่นหมอมีนะครับตลอดเนี่ยคนเดียวเลยครับ มาตลอดคนสุดท้ายนะครับ
อันนี้เตรียมส่งมอบแล้วมันก็ครับ
ส่งมอบครับ พร้อมส่งมอบ ผมมีคนครับมามาขับรถมาห้าครับ หรือเป็นบรรทุกอย่างไรครับเจ้าวัดร่อมแรดครับ งานสิ้นแรกครับ
อ๋อ ออกต่างจังหวัด
ครับผม ไปจากวัดเถินวัดร่อมแรดครับ